บ่ได้ไปหาบ่มิงพี่น้อง
ไปบ่ได้บ่แล้วไปบ่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นล็อกดาวน์
ไปบ่ได้ ล็อกดาวน์เพิ่น
ล็อกดาวน์ติดติดบ้านเพิ่นเลย
มาต้นกล้าสิลอยไปทางป่า
แต่ยังบ่ฮู้ว่าทางไปทางใด
บ่ต้นกล้าเสียวอัน เอาไก่พันธุ์ไปส่งให้เพิ่น บ่าวมิงน่ะสั่งซื้อไก่พันธุ์บ่าวต้นกล้า หรือว่าเพิ่นออกมาบ้านบ่ได้ แต่ว่าก็สิไปลัดกันนะเฮาก็สิ เอาไก่ไปส่งให้เพิ่น เพิ่นเอามาลัดเอาเฮาบ่ได้เข้าไปในบ้านดอก เรียบร้อย สบายดีพี่น้องี
สบายด
เป็นถามกันเด้อกินข้าวเช้า
ต้มมาม่า ต้มมาม่ากับปลากระป๋อง
เดี๋ยวครับ ปลากระป๋อง นี่ปลากระป๋องกับกับต้มมาม่า นี่
อาหารญี่ปุ่น
โอเมน ของไทย ปลากระป๋อง อันนี้ยำปลากระป๋องนะพี่น้องเด้อ <coughs> นี่คือยำปลากระป๋อง หรือว่าก้อยลาบ ใส่ผักบัวห่อๆเข้าไปแซ่บ นัว
เสียงกล่อง
มาก่อน กินยากเหรอ
ดูซอส
แซ่บพี่น้องเอ้ย มาต้นกล้าบริกินมาม่าแต่โดนละ มีมือนี่มาต้นกล้าได้กินมาม่า ตั้งแต่ก่อนดำหน้ามานี่บ่ให้กินมาม่าจักเทื่อ
มื้อนี้คืออยาก
นี่ได้กินมาม่า ของหมักเลย หลังจากหลังจากที่กินเขาแล้วเขาก็สิไปเฮ็ดเวียกต่อสิไป ดัดเหล็กไปคนเหล็กเฮ็ดคานเฮ็ดคานเฮือน เทสิเทพื้นหน้าบ้าน ต้อง คนเหล็กเฮ็ดคานก่อนเทคานก่อน <coughs> ต้องได้เทคานก่อน มื้อนี้ข้าวสวยพี่น้อง บ่แม่นกินข้าวเช้า กินข้าวสวย แปดเก้าโมง แปดโมงปลายเลยตอนนี้ กำลังกินข้าว มีแต่น้ำปลากระป๋องก่อน ตอนเปื่อยเบิด มีแต่น้ำบวงสดเอา จำน้ำบอก
ปลากระป๋องมีน้ำหลาย บ่ได้ถืออันนั้น
มีน้ำตอน
ไปถามผู้ผลิตเด้อ
มันเปื่อยหมดเลย มื้อนี้ มื้อนี้บ่าวไม้เพิ่นสิมาเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นว่ามาขุดเหล็กเฮ็ดคานซอยบ่ต้นกล้า เพิ่นมากินต้มไก่บ่ต้นกล้า
ไก่คนจับ
ไก่เพิ่นจับสับจะได้กินหรือบ่ เบิ่งเด้อมื้อนี้ สิได้กินหยัง พี่น้องตอนนี้ก็ กำลังอัน เขาเจ้ากำลังมาส่งหิน เขาเจ้ากำลังมาส่งหินกับทราย อย่างละครึ่งรถ นี่รถ รถละพันแปดบ่ต้องการซื้อ รถหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยบาทหินกับทรายอย่างละครึ่งรถ ดินดินกับมันบวมมันอยากล่ม โอ้ยบ่ลม บ่ลมเสยเขาได้เสย ที่แรกว่าที่แรกว่ายันมันล่มเนาะ ของเราสิยันเขาบ่ได้ แล้วไปหน้าไหม โอ้ยลมแล้วลมแล้ว คือลมวะ เป็นพื้นปูนนั่นยังลม กินกับทรายผสมกันเลยงวด คือลมวะเนาะขนาดเป็นพื้นปูนได้นี่ เออ กินกับทรายยางละครึ่งโล รถล่มเลย สิขึ้นได้หรือบ่ได้วะ กำลัง กำลังส่วนดินออกจากอันตีนรถ รถค้า เขาก็ได้ซื้อ เรียบร้อย สุดท้ายก็เทอยู่นี่ฉันเนาะเพราะว่า รถเพิ่นค้า แต่กี้บ่ต้นกล้าว่าสิเอาหินไปถอกลงนำกันไปถอกใส่น้ำหมูมันหินนะ วันนี้รถค้าก็เลยถอกอยู่นี่ ถอกลงโฮบกันจ้ะ ตอนนี้เรากำลังเฮ็ด บอนคุดเล็ก เฮ็ดแบบไว้บอนคุดเล็ก เฮ็ดแบบมัน ตอนนี้เราก็ตัดเล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ บ่ฮู้สิพอหรือบ่พอ <laughs> คันบ่พอจังสิตัดเพิ่มเนาะเฮาก็สิ เฮาก็สิดัดไปนำตัดไปนำดัดไปนำ เฮาก็สิตัดส่ำนี้ก่อนแล้วเฮาก็สิดัดเหล็กก่อน นี่ ดัด คันดัดคันดัดไปแล้วคันมันยังบ่พอก็สิตัดเพิ่ม เออ ดีดปาก เออถูก แขนจนบาดเลย มันดีดแขนมันคือเป็นแนวนี้วะ ผิดพลาดจนได้ แขนบาดเลย เลื่อนน้อยหนึ่ง นี่อะไรวะ ปาดเพื่อสิเรียกอันหนึ่งเนี่ยว่าคือสะแต่ว่า มันเป็นน้ำ มันเป็นน้ำบอลอันแบบมันนี่พี่น้องอันนี้ เอาเฮ็ดผิดพลาดจังหน่อย มันจะเล็กลงยากมันก็สิสะมัน ไม่กันหน่อย มีแต่แนวพี่น้องเอ้ย ขอเฮ็ดไปเรื่อย บริษัท อันนี้เสร็จปอกคานนะพี่น้องเด้อ อันนี้คือเหล็ก ที่เราดัดแล้วเรียบร้อย เราเสร็จปอกคาน ปอกคาน ก็ เหนียวเอาไปถือ ประตูกาเฮ็ดปอกคานแล้วก็สิเทคานเทคานหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย นี่ เทคานทางหน้าบ้านสิเทคานแล้วจังสิปูพื้น เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าหยัง เพราะว่าคันเราบ่เทคานก่อนพื้นมันสิแตก มันบ่มีคานครึ่งไว้เนาะเพราะว่า คันนั้นคันมันมีคานนี่ คันมันมีคานมันก็สิแข็งเนาะแล้วมันก็สิครึ่งซอยกันเวลาเทพื้น พื้นมันก็จะบ่แตกเนาะเราก็ใส่เหล็กข้างในบ่แม่นว่าสิเท เทพื้นก็บ่ใส่เหล็กก็แตกคือเก่า เราต้อง ใส่คานแล้วก็แล้วต้องมีเหล็ก จั่งบ่แตกมันเป็นแข็งแรง มันสิยึดมันสิครึ่งซอยกันเนาะ มันก็สิ ทนทานแบบว่าหลายปีกุมหลายปีมันสิ มันก็สิกุมหลายปีคือกัน มันมีคาน นี่มัน
สบายดีพี่น้องมื้อนี้บ่าวไหมมาหาบ่ต้นกล้าเนาะมื้อนี้ มาหาเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นเฮ็ดอันนี้แหละนี่แหละ
มาอยู่โคก
<laughs> หาอยู่โคกอยู่เฮือนบ่
เพื่อน เห็นอยู่เฮือนไปเลยสิบอกว่าอยู่เฮือนอยู่บ่
เด็กบ่ อืม อยู่เฮือนอยู่เฮือนคิดว่าอยู่เถียงนาอันนี้
โอ้ยต้องหาผู้นางใหม่มาแล้ว
เดี๋ยวก็สินั่งแหละ ให้น้องสาวเจ้ามานางแทน <laughs> โอ้ มาเบิ่งอ่าการติดตั้งของบาต้นกล้า จะนอนอยู่ในนี่ว่าจะ นอนอยู่ในผู้เดียวนี่
บ่
นะ
คนนั้นชื่อเฮือน นอนผู้เดียว
น้องสาวจะนอนอยู่
คนละคนละบ่ คนละลางนอนคนละบ่
เฮ้ยพี่นอนคนเดียวกันเนาะ
นอนคนละบ่ คนละลาง อ่า มื้อนี้บ่าวไม้กับ เพิ่นลงมาเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นว่า
จะเก็บเวียกหรือมานั่งเบิ่งแล้วพี่น้อง
เพิ่นมานั่งเบิ่งบ่มาเฮ็ดเวียกซอย
<laughs> มานั่งเบิ่งเนี่ยนี่นะ
เพิ่นสิลงมา ว่าสิลงมาเฮ็ด มาเทคานซอยเบิ่งสุดบ่คือดอกพี่น้องเอ้ย บ่คือมาเทคานซอย
บ่ไม้บ่ไม้บ่ทันได้แก้ส่วนบ่ทันได้แก้เสือเด้
เพิ่นน่ะสิมานั่งเบิ่ง
คอยคอยเป็นคน
มาเบิ่งซอย
คอยมาเพิ่นซอดเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะ
เพิ่นว่าสิมาเฮ็ดเพิ่นว่าสิมาเทคานซอย
มันเป็นกำลังใจให้
เบิ่งตามชุดเบิ่งตามสภาพนี่มานั่งมานั่งเบิ่งซอยมาเบิ่งซอย
โอ้ย บ่ไม้บ่ได้ยันเปื้อนได้คันบ่ไม้นี่
เห็นบ่
ถ้าบ่อยากเปื้อนคือว่าแลกกี่ตมมากกว่าละ
ทุบแล้วขีดตรงมาโลด ทุกขี่ลัดธงโลดทุกขี่ตามทาง
เอามันไปบ่ได้ได้อยู่ตรง ที่ได้โทษเจ้าแล้วไปลัดเอา เอาบ่ไม้ซอยเด้อเออเออเออ
โอ้ยจะมันลำบากทีเด้ อันใหม่นี่กะ ใหม่มันหน่อยมันคุ้มบ่อยู่มันดีด ใหม่มันอยากปีนเลย
สาวใส่ผู้ทอง เมืองเลียบแคมของสง่า สาวเมืองสองคอนติดหน้า งามแท้นาสาวท่าปางทองแม่นบอก
น้องเห็นสาวสา
สาวอาสะพรตะวัน
ตะวัน
สาวไทยก็งามบ่คอย ผู้สาวเมืองพิน ได้ยินเขาสามานาน สามเมืองชายแดนสวรรค์
บุรี ผู้ไทยงามย้อย สาวเมืองไสปูน เห็นบอก
จังหวะเด้อ
เฮ็ดให้ หัวใจอ้ายลอย สาว ซิโนก็งามบ่ค่อย
ก็งามบ่คอย โอ้ย
นี่แหละ
สันนี่สาวเมือง
เสน่ห์สาวเมืองสวรรค์เออ
สวรรค์ เฮ้ย
คือดีนั่นนี่วะ
ฝนตกดิ ตอนนี้บ่ไม้ยังเลาะหายังอยู่พี่น้องเลยนะโอ้ย บ่ไม้กับบริเตรียมมันนะเนาะ มันไหลได้บ่ อ่าเจ้าได้ลงใส่บาตรอยู่บ่ข่อยสิถาม
บ่ ลงใส่บาตรเพราะบ้านประกาศว่าบ่ให้ลงวัด บ่ลงใส่บาตรเขายันโควิด
ก็เลยบ่ลงซะ
ยันโควิด ไประบาดใส่คนอื่นบ่ต้องการมีโควิดหรอก
เออลืมละ โอ้เนาะโรคระบาดเนาะ คันโรคละสองบาทแห้งสินักเนาะ
โรคระบาดนี่นะชะนี
อืมก็ยังซ้ำนี่ได้นี่
คัน โรคระบาดด้วย คันโรคละสองบาทแห้งนักกว่านี้
คันโรคละสองบาทสามบาทแห้งนักกูดีเนาะพี่น้อง อืมบ่ไม้สอบหาไม้
โอ้เพนหลอกขาบมันได้บ่เนี่ย
บ่ไม้กับ ปัจจัยจากอ่า ใส่อันนั้นสุดอันนั้นคุณแล้ว เซฟตี้ไปแล้ว
ไปซื้อบิกินี่
เรา เรา ทำไมนะฮะสอบหาอันนี้นะ อุ้ยพี่น้องเอ้ยบอกไม้ก็ยังอยู่หลังๆกล้องอยู่เนาะ
อยากหลีอยู่ฮะ
บอกไม้หลักลี่อยู่หลังกล้อง
มันคือแบบนี้วะ
มันห่อน
มันแหละมือ
ทำอย่างที่ก็ได้ที่
หลายเทื่อนี่อย่าเจ็บอยู่เพราะว่า แนวดัดเหล็กนี่ มันบ่ได้เลือกมันมือมัน เออออกเออออกโอ้ยอยู่นี่วะ
สุดเลย
เฮาบ่เฮ็ดประจำเด้ เฮ็ดชั่วคราว เฮ็ดใส่ชั่วคราวซื่อๆนะดัดเหล็กอะ เฮ็ดใส่ชั่วคราวแบบว่า เฮาบ่ได้เฮ็ดประจำ ไปมัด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 ใส่มัดจนสุดไปแหละแล้วก็
มาก่อนที่ มาก่อนที่
เอาแป้นมาตอกใส่แล้วก็เทปูนโจกลง
อืม
แล้วก็แข็ง แล้วก็เทพื้นต่อเลยบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้แล้วว่าไปล่วงหน้า <laughs> ว่าไปฟังล่วงหน้าซื่อมื้อนี้
มาบอกไหมสิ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 ช่วย
สิช่วยบ่เอาเลย
สิช่วยดัดนั่นดิ
เออ สิช่วยสิช่วยสิ
เด้อมาเยอะเบิ่งเฮ็ดอะไร
เอาบ่ไม้สิลงมือเฮ็ดลองเบิ่ง
ถือว่าเอาอยู่ข้างนี้ บ่ถือเด้ขอยอยู่ข้างนี้
อยู่ข้างพุ่นบ่
บ่ได้ ข้อยเป็นบ่เคย นี่ก็ได้ตัว นะ
เออไปเอาไปเอาไป เอา
เฮ็ดอะไรแหละบ่มาเฮ็ดบ่เป็นเลย
โอ้เดี๋ยวว่าเฮ็ดเป็น
เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไรเฮ็ดบ่เป็นเลย
เรื่องนั้นแหละ
เฮ็ดบ่เป็นได้
มันก็ขึ้นมานิดนิดนิดเออ
ได้บ่
ได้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 
งามบ่ งามบ่
มองงาน
บ่งามเท่าเมียเจ้าดอก
ยกเรื่องแล้วจ้ะ อ้าวลองเบิ่ง
ชี้มือไม่เนาะโอ๊ยก็ต้องเหยียบไว้น้ำแหละคือจะว่าแล้วมันดีนอยู่ มันดีนอยู่คือกบนี่ ได้
โอ้ย
ฮะ
ดินคือครบใครเลยจับหักขาลูก เว้ยมวยน้ำน้ำนี่
เดี๋ยวสิต่อมาเลยต่อมาเลย
เออมุนมาเลย
งามอยู่ปะเด้
เอาเลยนะมาว่าคุยต่อเอาพอแล้ว
ต่อเรา คนละเบื้องนะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อ
พอแล้วเนาะสมุนบดนี้เนาะเราจะจับนี้เนาะ
นี่ เดี๋ยวพี่น้องนี่ห้องบ่ไม้เห็ดนี่ บ่ไม้ดัดนี่เปิดตาเล็กมันยาวเดี๋ยวมันจะเหลือ เราสิตัดออกอีกบ่
บ่ปลาโล
เอาแล้วบ่ดัดเขาอีกอ่ะ
ดัดเลยแล้วแต่เธอ ก็แล้วแต่
กันแล้วแต่เจ้าเอาผู้ใดก็แล้วแต่เธอผมมีหยังลายนะพี่น้องมื้อนี้
หนึ่งสองสามสี่
บ่ได้ที่ยังมาผ่ากว่าต้นกล้าเลย
ผมเอาของฝากนะ
อย่างโควิดอีกแหละ
อืมเนี่ยโควิดมันจะ บอกของฝาก
โอ้
สี่ห้าสนิทพ่อเนาะ
นะ นี่เจ้า ใส่อีกวันหนึ่งพอดีนี่
ทีแรกเปลือก มันเปลือกเล็ก
เปลืองอยู่ดอกแต่ความมาทานจังเย้บ่ เฮ็ดอะไรต่อบัดนี้
ผมไปได้ของฝากนะ ไม่ได้ เห็นเจ้ามากผมดีใจ เนาะ
บ่บ่ไม่ก็เฮ็ดไปนะ
พี่น้อง เห็น เห็นหมู่มาซองมึงเขาก็ดีใจเนาะ แต่ว่า ถึงหมู่สิบ่มาซอยก็คันมาซอยมึงเขาก็แบบดีใจได้แบบว่า เฮาบ่แบบว่าบ่ลืมกันนะ คันบ่มาหากันจักเทื่อเลยคือว่าอยากลืมกันโอ้ยจะไปใช้น้องนั่น บ่แม่น
เดี๋ยวได้จ้ะ
นี่ใส่นี่
เออจังซี่จังซี่แล้ว
โอ้ยมันยาวทางนี้ ครับ ยานคนเจ็บอยู่
บ่มีเจ็บ
นี่ข่อย มันตะเลินใช้แค่บาเลย
ได้นะสนิท
ได้แล้ว
เฮ็ดงามแน่อยู่เนาะ
คนก็รอเฮ็ดงามดี
อืมย่องอีกแล้วพี่น้อง
คนหล่อเฮ็ดบ่งาม เฮ็ดงามแน่คนหล่อ
เออสิเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เฮ็ดงามๆเด้อตัวนี้เด้อเฮ็ดงามๆ แม่นบ่วะ มีอะไรไว้เนาะ
มื้อนี้เพิ่นว่างเพิ่นมาเฮ็ดซอยเพิ่นว่า
ว่างๆวันว่างๆดิ
มื้อนี้เพิ่นว่างเพิ่นแล่นมาเฮ็ดซอยเพิ่นว่า
กระโบไกลกันดอกบ้านก็ได้
บ้านใกล้กัน
ประมาณอยู่สี่กิโล
บ่ฮอด
ฮะ
ฮอดบ่สี่กิโล
เกือบ คันมาเสร็จนี่นะฮอด
เออฮอดสี่กิโล
แต่คอยมาทางลัดเนาะ
ยิบสลา เพิ่นลัดป่าลัดโดงมา คือตีนคือบ่เปิ้นกี่โตวะ
ล่างเบสมาหอดทางไหนกันแล้ว
เชื่อนะ
มาหอดหวยนะ
เพิ่น
โอ้มันคือคือคือขี้ลายใช่ป่ะตัวนี้
เพิ่นร้อยเมียมาเลย ร้อยเมียมาพี่น้อย
บอกเขาแล้วพี่น้องเอ้ยบอกไม่บอกเรียบร้อยเลย เขาถามว่าที่ไปใช้ไปวิ่งแล้ว
ร้อยเมียมา ร้อยเมียโทรนำเลย เดี๋ยวเมียเพิ่นเห็นคลิปใน เห็นคลิปในซองของต้นกล้า
อ้าวมันไปฮอดพูดอีกแล้วเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเมียหาย
เมียบ่ให้แล้ว
บ่หยอกเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ไม่บ่ทันมีเมีย
เมียบ่ทันมี
เออบ่ไม่บ่ทันเออเมียบ่ทันมีเออ
เออบ่ไม่เมียเมียบ่ทันมี
เมียยังทุกข์อยู่
เมียยังจน
เมียยังทุกข์อยู่
เมียบ่ทันมีเมียเมียยังจน
เมียยังรักเมียยังจนอยู่พี่น้องเอ้ย
บ้าช่ำเน่าเลย มันดำเลย
อ่า เอาเจ้าไปแก้ไขดู
โอ้ เห็นไม่เลือก
เจ้าเจ้าก็เฮ็ดอันนี้ก็บ่ได้เรื่องคือกันนี่
โอ้ยมันแมนปิดจะน้ำข่อยมา ว่าจะน้ำข่อย
ถ้าเจ้าเฮ็ดตัวนี้มันได้เรื่องมันก็ได้เรื่องอยู่
โอ้ บริษัทบะมิงพี่น้อง
ไปบ่ได้บ่ได้
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นล็อกดาวน์
ลอกด่าเพิ่น
ล็อกดาวน์ติดติดบ้านเพิ่นเลย
มาต้นกล้าสี่ร้อยไปทางป่า
แต่ยังบ่ฮู้ว่าทางไปทางใด
บ่ต้นกล้าเสียวอัน เอาไก่พันธุ์ไปส่งให้เพิ่น เบามิงน่ะสั่งซื้อไก่พันธุ์บ่ต้นกล้า หรือว่าเพิ่นออกมาบ้านบ่ได้ แต่ว่าก็สิไปลัดกันนะเฮาก็สิ เอาไก่ไปส่งให้เพิ่น เพิ่นเอามาลัดเอาเฮาบ่ได้เข้าไปในบ้านดอก เฮาก็สิ ปล่อยให้เพิ่นเลยเพิ่นไล่คุบ
ให้เพิ่นไล่คุบแถวป่าเนาะ
<laughs> เฮาเห็นหน้าแล้วก็ปล่อยไก่แล่นเลย ไล่คุบโลด
เพราะว่า ช่วงนี้โควิดเนาะ
ช่วงโควิดระบาดพะยานโควิด
ถ้าโควิดอ่าละสองบาทนี่แห้งสินักกว่านี้พี่น้อง
เออโควิดละสองบาทยังหนักขนาดโควิดระบาดยังหนัก
สองบาทหรือห้าบาทแห้งก็สินักกว่าละบาทนะพี่น้องเอ้ย
โลกละบาทสองบาท โลกละสิบบาทยังหลายเนาะ
อืมบอกน้องหัวนะพี่น้องเด้อ
อันว่าบ่ได้หัว
คันบ่เว้าก็บ่ได้ผัว คันบ่เอาผัวก็บ่ได้ลูก
เออ
เออ แม่นบ่
อยู่นอนเจ็บปะ
หิวนม
ไปเด็ดๆอยู่นอน
หิวนมคือว่าหิวนม
อยู่นอน สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อ
บ่มีหยัง
พอคลิปหน้า คลิปนี้ก็มีหยังหลายดอกสำเพ็ญนี่แหละ <laughs> พอคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามรับชมช่องบ่าวต้นกล้าและบ่าวไม้เด้อพี่น้องเด้อนี่ช่อง
เบาไม้อ่าพี่อ่าเบาไม้อ่ะยังก่อนวะเออลืมชื่อเจ้าของกันเด้
นะ บ่าวไม้นานูน
เบาไม้นานูนเออ
ลงมือชื่อช่องโอ้ย
<laughs> หรือว่าจะเล่นมุกกันแน่อ๋อ
น่าจะเล่นมุก เจ้าจะเล่นมุก
คนจะเล่นไกลเล่นพรพนม
เล่น เล่นพระพนม
เอาเนาะพี่น้องบ๊ายบายเนาะพี่น้อง
โอ้ยบ๊ายบายพี่น้องสวัสดี